แม่ๆคนไทยค่ะลบความเชื่อแบบผิดๆเกี่ยวกับอาหารเสริมเด็กไปได้เลยค่ะ มื้อนี้นะคะอาจจะมาตอบคำถามที่ถามกันเข้ามาหลายเหลือเกินนะคะ ว่าเคล็ดลับการเบิ่งลูกของบ้านนี่คืออีหยังลูกบ้านนี่กินอีหยังเป็นหยังจังแข็งแรงเรียนเก่ง หรือถามว่าอายแบ่งเวลาจังใดในการเฮ็ดงานขายของและเลี้ยงลูกมื้อนี้นะคะอายจะมาบอกเคล็ดลับให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าลูกอายสองคนน้องเก่ากับน้องนายเป็นเด็กที่เลือกกินอาหารมากๆเลยค่ะเพราะคันเขาได้กินอีหยังแปลกๆใหม่ๆเขาก็จะบ่กินเลยค่ะอีแม่ก็ต้องสรรหาแนวกินต่างๆ มาเสริมให้ลูก แล้วอาหารบางอย่างคันมีผักหรือละเอียดเกินไปน้องก็จะบ่กินเลยค่ะเฮาก็พยายามหาอีหยังหลาย ๆ อย่างมาให้ลูกกิน แม่ๆอาจจะคิดนะคะ ว่าอาหารเสริมเด็กบ่โอเคบ่ได้ประโยชน์บอกเลยนะคะว่าคิดผิดค่ะเขาต้องตัดความคิดผิดๆนั่นออกไปได้เลยค่ะ เพราะอายเป็นคุณแม่ที่ให้ลูกทานอาหารเสริมเด็กทั้งสองคน และน้องก้าวกับน้องนายก็บ่ได้มีปัญหาเรื่องสารอาหารเลยค่ะ เคล็ดลับของอายในการเลือกอาหารให้ลูกก็ต้องนี่เลยค่ะ
นี่เลยจ้าซีรีแลคจูเนียร์โจ๊กสูตรไก่ผักและแครอท
สูตรนี้บ่ใส่น้ำตาลทรายสารอาหารหลาย ทั้งธาตุเหล็กสูง แคลเซียม โอเมก้า 3 และ 6 วิตามิน และเกลือแร่ 15 ชนิดทำจากวัตถุดิบจากธรรมชาติ ลูกบ้านอายก็ให้กินซีรีแลคจูเนียร์ตั้งแต่ลูกคนใหญ่จนลูกคนน้อยค่ะ และตอนนี้ก็มีซีรีแลคจูเนียร์โจ๊กบ่ใส่น้ำตาลทรายออกมาใหม่นำค่ะอายก็ให้น้องนายกินนะคะ และน้องนายก็สมบูรณ์แข็งแรงทั้งอายทั้งน้องค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพจแม่ๆในโซเชียลนะคะ เขาก็มีการอ้างอิงถึงแม่ๆในเมืองนอกที่ให้ลูกกินอาหารเสริมกันจนเป็นเรื่องปกติค่ะอายก็อยากให้คนที่แอนตี้อาหารเสริมเด็กนะคะ อยากให้ลองเปิดใจนะคะ ว่าอาหารเสริมเด็กมีประโยชน์หลายๆค่ะ และก็มีอย.ไทยด้วยนะคะบ่ได้เป็นตาย้านอย่างที่เขาคิดแน่นอนค่ะบ่ต้องเชื่อแค่ลองซิมซีรีแลคจูเนียร์โจ๊กประโยชน์เต็มซ้ำต้องลอง กินง่ายบ่ง่ายเบิ่งกันเอาเองเลยจ้า เย้ เบิ่งดูน้องนายกินบ่เศร้าแซ่บหลาย